สวัสดีครับ ผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับ หรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 46 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่า รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 กันยา 2567 เลขที่ออก 608662 นะครับ แล้วเลข 2 ตัวท้ายก็คือ 37 นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับ แล้วก็แสดงความเสียใจกับคนเกือบถูกรางวัลนะครับ วงเล็บเฉียดแล้วก็ผิดนะครับ ส่วนมากคนประเภทที่2เนี่ย จะมีเยอะมากนะครับ ถ้า 100 คนน่ะจะมีอยู่ประมาณสัก 95 คนนะครับ ส่วนคนที่ถูกก็จะมีอยู่ 5 คน โดยรวมก็จะประมาณนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะขอคุยถึงเรื่องหวยนะครับ โดยวันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสไปเจอ FC คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเป็นรุ่นเดอะนะครับ ก็คืออายุ 58 ปี คือบ้านพี่แกเนี่ยอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับ เขาก็ได้ติดตามผมมานานพอสมควรนะครับ แต่เขาติดหวยนะครับ เขาซื้อแต่ละงวดเนี่ยเป็นหมื่นนะครับ ผมเห็นผมตกใจเลยนะครับ โดยผมไปหาเขาตอนประมาณ6 โมงกว่านะครับ ซึ่งพี่เขาก็อยู่บ้านพอดีนะครับ แต่ถ้าเราไปเร็วกว่านั้นน่ะ พี่เขาจะไปตลาดนะครับ ไปซื้อของซื้ออะไร เอาไว้มาขายหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วในบ้านก็ขายพวกของชำพวกน้ำดื่มพวกมาม่าปลากระป๋องนี่แหละครับ เสริมกันไปนะครับช่วงนี้ แต่ยังว่าพี่เขาเล่นเยอะนะครับ คนที่บ้านน่ะเขาก็บอกแล้วให้เบาๆบ้าง แต่พี่เขาเบาไม่ได้ครับ เอาหมดเลย ทั้งหวยฮานอย หวยลาว หวยหุ้น สุดยอดเลยนะครับ แล้วผมเองก็ได้ไปขอลอตเตอรี่งวดล่าสุดของพี่เขามานะครับ ซึ่งพี่เขาตรวจรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็พร้อมที่จะทิ้งนะครับ นี่บางส่วนนะครับทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้ผมกำมาบางส่วนเนี่ย ให้ดูแค่นี้นะครับ เนี่ย แค่นี้ก็ประมาณ 3-4 พันแล้วนะครับผม โอ้โห ซื้อเป็นเล่มก็ซื้อนะครับ โดยเขาฝาก พี่คนหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่แถวนนทบุรีเนี่ยให้ซื้อเป็นเล่มมาให้ เป็นเล่มก็ น่าจะเกือบหมื่นนั่นแหละครับ หรือถึงหมื่นผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าราคาสลากในแต่ละงวดนี่มันจะไม่เหมือนกัน โอ้โห พวกคุณไม่ต้องตกใจนะครับพี่คนนี้ แกเล่นหวยแบบจริงแบบจังเลยนะ คือตั้งแต่พ.ศ. 2561มาเลยนะครับรวมๆก็6ปี มีเว็บแทงหวยเนี่ย 4-5 เว็บเลยนะครับ เสียประมาณ 2-3 ล้านนะครับ อันนี้เรื่องจริง คุณลองคิดดูว่าวันนี้ พี่เขาแทงหวยฮานอยเนี่ย เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้ว 4,000 ทุกวันเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ อาจจะมีถูกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ทุกวัน บางทีพี่ก็ซื้อไป 6,000 เนี่ย ถูกแค่ 2,000 เองนะครับขาดทุนไป 2,000 แล้วทุกวันเนี่ยแฟนก็เอื่อมระอาแล้วนะครับ แล้วพ่อกับแม่อีก ได้เอาบ้านไปจำนองกับธนาคารนะครับ เพื่อมาใช้หนี้จากหวยนี่แหละ แล้วไม่มีใครบอกอะไรพี่เขาได้เลยนะครับพี่เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ ถ้าบอกมาเขาเถียงเลยนะครับ คือเขาเอาความคิดของตัวเขาเป็นใหญ่ แต่เขาเองก็อยากจะฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาจากผมนะครับ ผมเองก็บอกว่ายากนะครับ เพราะว่าพี่คนนี้เป็นคนจัดการเรื่องเงินด้วย แล้วรถมอไซค์รถใหญ่ก็เข้าไฟแนนซ์ทั้งหมดนะครับ ก็มาใช้หนี้หวยแหละ แม้แต่กู้รายวันพี่เขายังกู้มาเล่นเลยนะครับ จริงๆเขาก็เล่นแค่หวยแหละครับ คือวันที่1กับวันที่16งวดละ 2-3 หมื่นก็ยังเคยมีนะครับ แต่หลักๆเนี่ยตอนนี้เบาแล้วนะครับ เหลืองวดละหมื่นนะเมื่อก่อนมียัน 40,000 บาทนะครับเฉพาะลอตเตอรี่นะแล้วใต้ดินอีกล่ะ ทีนี้ไอ้หวยรัฐบาลเนี่ยมันนานนะครับเดือนหนึ่งออก2ครั้ง พี่เขาก็เปลี่ยนแนวนะครับ มาแทงฮานอยลาวแล้วก็หวยหุ้นเนี่ยเล่นทุกวันเลยนะครับ มีเช้ากับเย็นแทงดาวจงดาวโจรโอ้โห เล่าให้ผมฟังเนี่ย สุดยอดเลยนะครับ แต่พี่เขาก็เคยถูกรางวัลที่3นะครับ5ใบ ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นน่าจะปี2564นะนั่นแหละเป็นภาพจำนะครับ ได้เงินก็หลายแสนนะครับ ภาพจำดีๆเลย ทีนี้มันคืนเขาหมดแล้วครับทุกคน มันหมดแล้ว แล้วพี่เขาก็ถามผมตรงๆนะครับว่า พี่จะสามารถเลิก ซื้อหวยได้ไหม ผมเองก็ตอบตรงๆเลยนะครับว่าไม่ได้หรอกพี่ เพราะพี่มีภาพจำกับมันเยอะ แล้วพี่ก็ถูกหวย ฮานอยหวยลาวบ่อยอยู่แต่มันถูกแบบขาดทุนน่ะทุกคนเข้าใจไหม คือพี่เขาซื้อหวานเลยนะครับ เขามีสูตรเป็นของตัวเองก็คือเจ้าแม่นี่แหละ เจ้าแม่หวย แต่ว่าเป็นเจ้าแม่ที่เล่นเองนะครับ สำนักไหนสำนักไหนนี่ เขารู้หมด เขาเคยลงทุนซื้อหวยซองนะครับ 7-8 พัน แล้วก็ซื้อตามเขาแล้วมันก็ผิดนะครับ ผมเองก็บอกกับพี่ว่าพี่ ถ้าพี่แบบ ทำหวยแบบว่าหาแนวทางลงใน คลิปเรียว มันก็น่าจะดีนะพี่แต่ว่าเราอย่าเล่นเยอะคือสร้างรายได้ให้เราอีกช่องทางหนึ่ง พี่เขาบอกว่า เขาทำไม่เป็น เขาเป็นนักสายแทงนะครับ โอ้โห แกแทงนี่ผมตกใจเลยนะครับ อย่างวันนี้ แกให้ผมดูโพยหวยนะครับที่แกเล่น แกซื้อ697คือทะเบียนรถแกนะครับ 1,500 คูณ 1,500 เนี่ยทุกคนกล้าซื้อไหมแล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะมีเป็น10กว่าตัวเนี่ย บางตัวก็ 2,000 คูณ 2,000 นะครับ แล้วผมถามพี่เขาว่าพี่ถ้าถูกมาเนี่ยเขาจ่ายพี่ไหม พี่ก็บอกว่าจ่ายนะ มีคนเคยถูก คือผมอะ ยังคิดในใจอยู่ว่าถ้าถูก 2,000 ในเว็บนะนั่นคือเราได้ 1.8 ล้านนะ บาทละ900เขาไม่ปิดเว็บหนีเหรอ อันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ความคิดของพี่เขาเนี่ยคิดว่าเขาจ่าย เท่าที่ผมเคยฟัง FC หลายคนนะครับ เขาก็เคยได้นำเรื่องราวของตัวเองมาเล่าให้ผมฟังว่าเคยถูกหวย 300,000 กว่าในเว็บแต่เขาก็ปิดหนีนะครับ แต่อันนี้มัน 1.8 ล้านนะครับถ้าคุณลองถูกมาดิยุ่งเลยนะครับ แต่พี่เขาก็ยืนยันว่าจ่ายจริงเขาเคยถูกเป็นแสนเพื่อนเขาเคยถูกเป็นล้านอ่ะ ไอเราก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเรื่องหวยนี่ผมก็ไม่ได้เข้าไปศึกษาระบบมันนะครับ แต่ผมเคยเห็น ลูกน้องในร้านขายยาของผมนะครับเคยมีเวฟหวย แทงได้ทั้ง2ตัวโต๊ดก็มีนะครับ3ตัวหน้าก็มีจ่ายบาทละ250เลยนะครับ โอ้โหแน่นอนมากโอ้ไม่ใช่ดิบาทละ450นะครับไอ้3ตัวหน้า3ตัวหลังอ่ะ ถ้าเลข00เนี่ยเขาจ่ายบาทละ100เลยนะครับหรือบาทละ95เขากล้าให้เลยนะครับเพราะเขาคิดว่า00ไม่น่าจะออก โอ้โหสุดยอด ลอตเตอรี่ก็เป็นหมื่นแล้วไหนจะหวยใต้ดินอีก แล้วยังมาแทงฮานอยลาว แล้วก็หวยหุ้นก็มีทุกวัน เอาง่ายๆครับทุกคนวันหนึ่งอ่ะ พี่เขาเล่นหวยอ่ะไม่ต่ำกว่า 5,000 บาท คิดง่ายๆเลย แต่เขาบอกว่าจะต้องมีตัวถูกแน่นอนมันถูกก็จริงนะครับแต่มันได้ ไม่เท่าทุนที่เราซื้อนะครับขาดทุนอยู่วันละ1,000 กว่าบาทหรือ 2,000 เดือนหนึ่งก็ 60,000 แล้ว ของที่พี่เขาขายได้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ไปกับหุ้นไปกับหวยหมดแล้วไปกับพวกหวยฮานอยต่างๆนี่แหละ นี่แหละคนในบ้านเขาเครียดมากนะครับ เขาเห็นผมไปแนะนำ พี่อย่างนี้เขาดีใจมากเลยนะครับ คือพี่คนนี้ ใครว่าไม่ได้เลย ด่าเขา งอนเขานะครับ อย่างว่าพี่เขาเน่ะเป็นคนลงทุนร้านตัวเองทั้งหมด ตอนที่เขาก็เกษียณจากบริษัทมานะครับเขาก็ได้ตัดสินใจทำธุรกิจนี่แหละ เงินของเขา เองหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีใครมายุ่งเลย แต่สุดท้ายมันก็ไม่พ้นญาติพี่น้องนะครับ ที่ได้ช่วยใช้หนี้ นี่แหละครับทุกคนเห็นแต่คนที่ติดพนันออนไลน์หมด หลายล้าน แต่วันนี้เราก็มาฟังเรื่องราวของพี่คนหนึ่งนะครับ แกซื้อลอตเตอรี่เนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย นี่ผมเอาแค่ชุด2ใบมานะครับทุกคนยังไม่เห็นชุด10ใบอีก เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าลอตเตอรี่พวกนี้คือพี่เขาตรวจแล้วนะครับ คือให้พี่เขาตรวจต่อหน้าผมเลย เดี๋ยวถ้ามันถูกรางวัลขึ้นมานี่จะยุ่งนะครับผม เดี๋ยวก็หาว่าผมลักทรัพย์อีก เดี๋ยวก็งานเข้านะครับ นั่นแหละครับ อะไรที่มีความเสี่ยง ทุกคนก็อย่าไปเล่นเยอะนะครับ ส่วนมากมันเสี่ยงที่จะเสียดิ ถ้ามันเสี่ยงที่จะได้เนี่ยผมไม่ว่าอะไรหรอก การเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเล่นไปนานๆแน่นอนนะครับ มันย่อมเสียอยู่แล้ว ทุนหาย กำไรหด มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ คนโบราณก็พูดไม่ผิดแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนผมก็แอบสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมคนแก่บอกว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ทั้งๆที่ว่า ผมก็เล่นไฮโลได้นะ ตอนเป็นวัยรุ่นเนาะ อยากได้เงินไปใช้ อยากได้เงินไปกินเหล้า แทงตาเดียวก็ได้แล้ว คือความโอ้อวดโอหังของตัวเองนะครับ แต่พอโตมาแล้วไปเล่นจริงๆเนี่ยมันหมดจริงๆนะครับ มันไม่เหลืออะไรเลย นี่แหละครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพนันอะไรก็แล้วแต่ หมดเหมือนกันนะครับ ยิ่งหวยด้วยยิ่งเลิกยากนะครับ มันฝังอยู่ใน ใจของคนไทยมานานมาก นี่ขนาดเดือนหนึ่งมี2งวดนะ ยังหมดขนาดนี้ แต่ถ้ามีทุกวันน่ะ มันจะขนาดไหนนะครับ โอเค ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าไปเล่นเลยนะครับ การพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือหวยก็เบาๆหน่อยนะครับ ถ้ายังเลิกไม่ได้ โอเคนั้นผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ